เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการแต่เราจะได้สิ่งที่เราคู่ควรเสมอนะครับสำหรับใครบางคนนะครับที่รู้สึกว่าทำไมความต้องการของฉันยังไม่ได้สำเร็จสักทีเป้าหมายของฉันไม่ถึงฝั่งฝันสักทีหรือเราได้บางอย่างแล้วทำไมสิ่งนั้นจึงออกไปจากชีวิตนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายว่าเพราะอะไรนะครับเรื่องเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับเรานะครับข้อที่หนึ่งครับเรามาดูกรณีที่ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราไม่ได้ครับคือหลายคนเนี่ยมีความต้องการอย่างนู้นอย่างนี้เช่นต้องการเงินร้อยล้านนะครับต้องการคู่รักที่ดีต้องการสอบติดที่ดีๆถ้าเราไปสังเกตดีๆความต้องการที่เรายังไม่ได้สักทีบางทีเรามักจะไปโทษว่าที่บ้านเราจนที่บ้านเราไม่ได้ support หรือเราเป็นคนโชคร้ายหรืออะไรก็ตามจริงๆแล้วความต้องการของเราเนี่ยที่มันยังไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าความสามารถเรายังไม่ถึงอย่างเช่นคนคนหนึ่งที่แบบว่าอยากสอบติดคณะดีๆอยากเรียนหมออยากเรียนวิศวะหรืออะไรก็ตามแต่ไม่ได้อ่านหนังสือหรือไม่ได้เรียนในจุดที่ตรงกับข้อสอบที่ออกมานะครับเพราะนั้นเราก็จะไม่ได้สิ่งนั้นครับเช่นเดียวกันครับกับหน้าที่การงานนะครับหรือความสำเร็จอะไรก็ตามครับมันมีความสามารถที่มันเป็นเฉพาะกับทุกสิ่งที่เราต้องการแต่มันเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้เรียนรู้ถูกวิธีหรือถูกต้องนะครับอย่างเช่นสมมติว่าบางคนเนี่ยขยันเรียนมากๆเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยไปอ่านหนังสือแล้วไปอ่านแค่หนังสือในหลักสูตรแต่ไม่ได้อ่านนอกตำราหรืออะไรก็ตามเวลาเราไปเจอข้อสอบข้อสอบมันไม่ได้ออกแค่ในตำรามันจะออกไปข้างนอกเช่นเดียวกันกับทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำออนไลน์หรือเรื่องของการทำงานครับบางคนเนี่ยไปทำงานแล้วก็ลืมไปว่าการทำงานเนี่ยไม่ใช่ว่าทำงานเก่งแล้วจะเลื่อนตำแหน่งอย่างเดียวแต่ว่ามันจะต้องมีเรื่องของเส้นสาย connection หรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความสามารถล้วนๆที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เรายังไม่ได้นั่นหมายความว่าความสามารถของเรายังขาดบางอย่างเช่นความสามารถในการสร้างสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์กับคนความสามารถในการโน้มน้าวใจความสามารถในการจัดการเรื่องราวต่างๆความสามารถในการบริหารการเงินความสามารถในการพูดหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเมื่อเราความสามารถถึงเราจะได้สิ่งที่ต้องการเพราะฉะนั้นวิธีการคือเราต้องไปดูว่าคนที่เขาได้เหมือนที่เราต้องการเนี่ยเขามีความสามารถอะไรบ้างและเราก็ไปพัฒนาเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกครับความล้มเหลวมีแต่ว่าเรายังขาดอะไรบางอย่างที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญและเราอาจจะไม่มีความรู้ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดใครหลายคนเข้าใจและมีความไหวพริบเพียงพอเราอาจจะต้องใช้ mentor หรือใช้โค้ชหรือใช้เทรนเนอร์ที่ถูกจุดกับสิ่งที่เราต้องการและนั่นจะเป็นทางลัดอย่างเช่นบางคนเนี่ยก็ใช้ติวเตอร์เหมือนสมัยผมเรียนสมัยก่อนตอนที่ผมจะสอบวิศวะจุฬาเนี่ยผมก็ไปเจอเหมือนอาจารย์คนนึงที่เขาค่อนข้างสอนไม่เยอะมากสอนน้อยมากแต่แต่ว่าสอนถูกจุดทำให้คนที่ไปเรียนเนี่ยคะแนนค่อนข้างสูงหมดเลยในวิชาที่เขาสอนนะครับเพราะนั้นจึงจำเป็นนะครับว่าเราจะต้องหาครูหาโค้ชที่ตรงจุดกับสิ่งที่เราต้องการโดยเฉพาะคนที่เคยผ่านประสบการณ์ความสำเร็จตรงนั้นมาตรงนั้นแหละที่จะทำให้เราพัฒนาเป็นคนที่คู่ควรและก็ได้ในสิ่งที่ต้องการข้อที่สองครับคือกรณีที่เราได้มาแล้วแล้วไม่สามารถรักษามันได้ครับอย่างเช่นเราเห็นกรณีที่เห็นบ่อยๆเลยคือสามล้อถูกหวยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถดูแลเงินที่เขามีได้ใน ส สองสาม ปีหรือ ห้า ปี เงินที่เขาหามาได้ก็จะหมด หรือนักกีฬาบางคนที่ไปชนะระดับโอลิมปิกระดับชาติมาได้เงินก้อนมา สุดท้ายไม่กี่ปีเงินเหล่านั้นก็หมดไป ก็เพราะว่าเขาไม่มีความสามารถ หรือบางคนที่มีคู่รักที่ดีมาก มีผู้หญิงในฝันหรืออะไรก็ตาม และสุดท้ายผู้หญิงคนนั้นก็ออกไปจากชีวิตเขา ก็เพราะว่าคนเหล่านั้นเขาไม่มีความสามารถในการดูแลสิ่งที่เขาต้องการได้ เขาอาจจะมีความบังเอิญหรือโชคดีหรืออะไรมาเจอกัน เพราะนั้นหลายคนจึงมักเข้าใจว่าถ้าแต่งงานแล้วถ้าเป็นแฟนแล้วถ้ามีลูกด้วยกันแล้วคือจบไม่ยอมพัฒนาตัวเอง หรือบางคนได้เงินแล้วคือจบเลื่อนตำแหน่งแล้วคือจบ เพราะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองไปเป็นคนที่คู่ควร บางคนอ่ะโชคดีได้มาแต่ไม่สามารถเล่นเส้นสายทางการเมืองหรืออะไรก็ตามทำให้ตัวเองได้ตำแหน่งที่ถูกต้องหรืออะไรก็ตาม และไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปสู่คนที่คู่ควร เราก็จะไม่สามารถรักษาได้ อย่างเช่น ผู้หญิงบางคนก็อาจจะแต่งงานตอนที่อยู่กันสองต่อสองก็ไม่มีปัญหา แต่พอแต่งงานไปมีลูก สองสาม คน เริ่มดูแลไม่ได้เริ่มมีปัญหามือที่สามหรืออะไรก็ตาม จริงๆไม่ใช่อะไรครับ เกิดจากการที่เราไม่เข้าใจว่าเราจะต้องจัดการไงกับชีวิต เราต้องการไงกับคู่ชีวิต เราต้องการไงกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมา เพราะนั้นถ้าเราต้องการรักษาสิ่งที่เรามีแล้วก็ทำให้มันดีขึ้น เราก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ไม่งั้นสิ่งที่เรามีทั้งหมดก็จะสูญสลายไป เพราะว่าเราไม่ได้คู่ควรกับมันแต่แรกนะครับ เพราะนั้นไม่ว่าคุณจะยังไม่ได้อะไร คุณไม่สามารถรักษาอะไร ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มาจากความเข้าใจผิดที่คุณยังไม่รู้ว่ามันจะต้องพัฒนาตัวเอง มันจะต้องหาความรู้ มันจะต้องมองเห็นต้นแบบ แล้วก็ทำตามให้ถูกต้อง แล้วก็เราก็จะสามารถรักษาสิ่งเหล่านั้นได้ครับ เพราะนั้นให้รู้ไว้ว่าอะไรที่คุณต้องการ มันจะไม่ได้ แต่มันจะได้ตอนที่คุณคู่ควรเสมอ ซึ่งคำนี้เราจะได้ยินบ่อยๆ แต่เราอาจจะไม่เข้าใจทำให้เราตีโพตีพายหรือโทษว่าทุกอย่างมันไม่เป็นใจเราช่างโชคร้ายเราเกิดมาในครอบครัวที่จน เรามันไม่สวยไม่มีอะไรที่เป็นอย่างนั้นเลยครับ คุณอาจจะเข้าใจผิดทั้งหมดเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมด ปัญหาไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม อย่างเช่น เวลาผมดูแลเคสปัญหาความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาความสัมพันธ์ไหนที่แก้ไม่ได้มีแต่ปัญหาความสัมพันธ์ที่คุณไม่อยากแก้และคุณไม่มีความสามารถที่จะแก้ครับ เพราะฉะนั้นคุณลองพิจารณาดูนะครับอะไรที่คุณมีปัญหาอยู่ตอนนี้ เราสามารถแก้ไขมันได้นะครับ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่เขาต้องการได้ มีแต่คนที่เกียจค้านแล้วก็รู้สึกว่ามีข้อจำกัดทางความคิดต่างๆทำให้เขาไม่สามารถจัดการตัวเองได้ครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับอยากพัฒนาตัวเองเพื่อจัดการในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็น mindset ความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับ โดยเฉพาะกระบวนการ coaching ก็จะทำให้คุณเนี่ยออกไปจากกรอบความคิดที่มันจำกัดตัวคุณ แล้วก็ทำให้คุณสามารถก้าวไปสู่สิ่งที่ต้องการได้นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับชัดเจนกับตัวเองนะครับ แล้วก็รู้ว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการจะมาในวันที่คุณคู่ควรเสมอนะครับ รักและห่วงใยสวัสดีครับ